ผู้ใดดีเจต้นอ้อ
เจ้าพูดจักเลย
ใคร ใคร
หนูจัดรายการสมัยแต่ก่อนนะ
เอาชื่อชื่อต้นอ้อ
แล้วหนูแบบหนูคิดไม่ออกก็ก็มสองมสามเนาะ
ชื่อต้นอ้อ บู๊ย
จะยังไปบอกได้อย่างไรคนเลย
อ่าเคยใช้นามแฝงว่าต้นอ้อเป็นนักจัดรายการบอก
จับพี่สติงกันแล้ว
เอาลอง sample ดู
เนี่ยแสดงว่าใช่แฟนคลับตัวแท้เลยเนี่ย
เออ
นี่ไม่รู้
แอนอรดีเขาจัดรายการตลอดเวลา
เอาลองจัดรายการจะเปิดเพลงโฮมแสวงแท่งใจดู
ก่อนหน้า
อ๋อจะจะเปิดกาวเขารายการ
อืม
อันนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับทั้ง สี่พันหกร้อย คนนะคะ ในช่วงนี้อยู่กับดีเจต้นอ้อนะคะ
<laughs> ซื้อดีเจแม่มาเก่าเถอะ
เอา คือว่าค่ะแขก
<laughs>
สวัสดีค่ะ ขอบคุณดาวด้วยนะคะ
เอาสิเปิดเพลงบ่อยสิริชัยไหม
ดาว ห้าร้อยห้าสิบ ดวงนะคะ ขอบคุณด้วย เดี๋ยวดิฉันส่งดาวให้คุณบอยก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
สิเปิดเพลงบ่อยสิริชัยไหม
เปิดบ่อยแล้ว
ไม่หมายถึงแบบเป็นดีเจเนี่ยกำลังสิเปิดเพลงบ่อยสิริชัยไหม พูดยังไงถึงก่อนเปิดเพลง
อ๋อ
โทษเขาก่อนโทษเขาก่อน
เออโทษเขาเจ้าส่ง เอส เอ็ม เอสมา
เอาโทษโทษโทษเขาโทษเขา
นี่นี่เขาแบบเออ
อ๋อเพลง
เฮ้ยเจ้าก็จริงจังเนาะ
เออเออโทร
ไอ้คนนี้ ส่งดาวให้พี่แล้วนี่
อันนี้รายการดีเจต้นอ้อ
อะไร เดาแบบนี้มันกินไม่ได้ดิ
เดี๋ยวอันนี้มันก็กูได้คือกันเด้
เอาเบาไปดีเจเบาอันนั้น
เอาเจ้าสิโทรหาข่อย
เอาก็ต้องโทษตัวเนาะ
เอากาวเขากาวเขาก่อน
เออเออ
โทรอีหลี
มาดูรายการ
เอากาวเขาก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเนี่ยตั้งสติแบบใดเนี่ย
เอาเบาไปก่อนเดี๋ยว
ในช่วง ในช่วงนี้สำหรับใครที่อยากจะขอเพลงอะไรนะคะ สามารถขอเพลงกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ <laughs> สู้เดี๋ยว
ออกสายจากข้างบ้าน
เรียนนี้อย่างเดียวนี้
เอาเลย
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตรับสายจากทางบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ขอ ขอขอเพลง โฮมแสดงแท่งใจนะครับ
นี่เนี่ยเสียงเสียงมันออกอากาศมันสิเป็นอันหอนใส่กันนั่นสิล่ะ
ขอขอเพลงโฮมแสดงแท่งใจนะครับ จากหัวหน้าผู้เบาแนวด้วยครับ
ฝากฝากให้ผู้ใดว่าจ้า
ฝากให้สาวพรนะครับ
โอ้ฝากให้สาวพร โอเคค่ะเดี๋ยวเปิดไฮเดอร์เออสิรักสิเด้ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาบอกต่อมานี่โฆษณาก่อน
เออ
โฆษณาโฆษณา
จะกี่ไปขอโฆษณาเด็กปุ๋ยเมียปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยแม่ชั่วโมงละห้าร้อยแม่ซื้อไม่ลาจับเลย
เอาโฆษณา โฆษณาบัดนี้จังเปิดเพลง
โฆษณาก่อนยังเปิดเพลงเร็ว
โฆษณาออลาดี
เออ ฝากไปด้วยนะคะสำหรับโปรตีนผิวนะคะออร่าดีนะคะ ตอนนี้มี ห้ารสชาติ หนึ่ง กล่อง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง กล่องมีทั้งหมด สิบสอง นะคะ ทานได้ สิบ วันกันเลยทีเดียวนะคะ ฝากไปด้วยสำหรับออร่าดีนะคะ ใครสนใจ สั่งโปรตีนผิวสวยๆนะคะ ผิวดีสุขภาพดีแล้วก็ที่สำคัญไม่โทรมหน้าเด็กอยู่ตลอดเวลาต้อง add ไลน์ได้ที่ออร่าดีเลยนะคะ แล้วกันในช่วงนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นขอเพลงกันเขามาค่ะโฮมสแบงแท่งใจดีกว่า
เอามาถามจังไหนมันเป็นผู้ขอผมแสดงแท่งใจ
ขอเพลงยังก่อน ขอเพลงยัง เออขอเพลงให้โฮมสแบงแท่งใจค่ะจากเพิ่นบอกว่าจากหัวหน้าผู้เบาแนวฝากให้สาวพรแน่ว่าซั่นสาวพรอยู่ทางเดียวมาฟังเนี่ยเขาก็สิบอกไปเด้เออแล้วก็สิบอก
เอาก็พูดไป
ข่อยอยากอาย
อันนี้เป็นครั้งแรก
เปิดเพลงไหม
ออกสื่อบอ
เปิดเพลงไหมเอา
ออกสื่อบอที่ว่า ที่ออกดีเจ
มีคนส่งดาวมาให้ข่อยอีกแล้ว
เป็นดีเจ
ดาวแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แล้วแฟนคลับ
ดาวแบบกดดาวแบบนี้ไม่ได้
รู้อยู่แล้ว
อรดีเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
มันบ่ได้เด้ พี่น้องหมูเจ้าส่งดาวแบบนี้ไม่ข่อยมันบ่ได้เด้นี่
ดีเจออนออนดาวเนี่ยดีเจ
ไง
มันไม่ได้
ออนดาว
ดาวแบบนี้ไม่ได้นะเอาโฆษณาเขาแล้ว
ฝากไปด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะส่งดาวให้กับคุณบอยศิริชัยนะคะส่งมาได้เลยนะคะต้องเป็นดาวจริงๆเท่านั้นดาวปลอมๆไม่ได้เลยนะคะ หนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบ ขอบคุณดาวด้วยนะคะวันนี้ สี่พันหกร้อยหกสิบเจ็ด ดวงขอบคุณสำหรับดาวที่นำมาใช้ทดแทนค่ากับข้าวของเราได้ในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วก็วันนี้นะครับที่ร้านอย่างก่อนนาวานวนครไม่ไม่นาวานวนคร
นาวาติดลม
นาวาติดลมด้วย
ไปร้านเดียวกันไหมนี่
เอาเขาไม่ได้บอกว่าให้นาวาติดลมนาวาติดลมอยู่รังสิต
เอา
อันนี้บอกว่านานานวนครเฉยๆจริงนาวานวนครเฉยๆเขาโทรไปบอกให้พี่เปลี่ยน
ก็อยู่รังสิต
ห้ามมีคำว่าติดลม
ทำไมของพี่แอน
เออ
เออทำไมของหนูมันติดลม
หนูติดลมไหม
ล่าสุด
ดาวแบบนี้ไม่ได้นะครับทุกคน ดาวแบบนี้ไม่ได้ต้องต้องเป็นดาวแบบนี้ครับ ต้องเป็นดาวแบบเจ็ดสิบห้าดวงอะไรประมาณเนี้ย
พี่ คุณค่าทางใจ ส่งเขาส่งให้มันก็ดีแล้ว
ดาวแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ไปส่งให้สองพันดวงอะไรตัว
อ่าพี่แสงระวี
เห็นไหมนี่ สองพันดวง
อ่าค่าดาวได้ค่าอาหารแล้วที่นี่
เห็นไหมเนี่ย
สอง แบบอรดีนี่บ่ได้พี่ก้อยแบบนี้บ่ได้เด้เจ้าไม่ถ้าไปทำแบบนี้คนก็ทำตามตัวเนาะมันต้องกดซื้อดาว
เออเออเขาซื้อไม่เป็น
เออทำแบบนี้คนก็สับสนตัว
ไม่ใช่ค่ะแล้วแฟนคลับเขาซื้อไม่เป็นทำยังไง
เออนี่สำหรับคนที่ซื้อไม่เป็นเหมือนหนูไงหนูก็หนูก็ให้ด้วยความจริงใจ
แบบนี้ เออ เออ
หนูก็ให้ด้วยความจริงใจพี่อ่ะเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่หรอกมันเป็นแบบอย่างไม่ดี
แบบอย่างอะไร
คนก็จะงงคนก็สิงงได้บัดนี้
งงอะไร
คนก็จะงงว่าเป็นดาวแบบนั้นได้บัดนี้
อ่ะ นี่นะคะวิธีการกดซื้อดาวนะคะง่ายๆเลยนะคะกดดาวกดรูปดาวตรงนี้นะคะ
เออบอกบอก
เนี่ย กดเข้าไป ส่งดาวเพื่อสนับสนุนมันก็จะมี นาวานวนครค่ะพี่ก็
พี่คอยอย่าไปเฮ็ดให้คนเบิ่งคนสิเฮ็ดนำเด้ มันบ่แม่น
ตอนนี้เก้าพันสอง แล้วนะคะสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมนะคะทุกท่านนะคะ
อยู่กับลูกน้องมีแต่นอนอยู่กับซ้อแบบสดชื่นบอสข่อยน่ารักว่าซ่า
เนี่ยเห็นไหมนี่เดี๋ยวคนส่งดาวมาให้
อืมก็ได้ค่าอาหารแล้วหนึ่งหมื่นดวงเลย
แล้วหนูแล้วสมมติว่าหนูจะส่งหนึ่งร้อยดวงนี้เหรอ
ใช่
แล้วหนูซื้อยังไง
ก็ติดไปเลย
ไม่ตาม
สามสิบห้าบาท
ไปถ่ายไว้ซื้อนี่ล่ะ คลิปของข่อยมันบ่มีการเผยแพร่
นั่นเนี่ยมันก็ต้องไปจ่าย
ไม่ไม่กดไม่กด
บ่ต้องเบิ่ง
ซื้อเงินสดได้ไหม
นั่นเอ้านั่นเห็นไหมคนทำตามเยอะแล้วนะมัน โอ้คนก็เลยสิหลง ฝากดาวให้น้องเสื้อสีส้มด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สี่สิบห้าดวงเขียนไว้เอาปากกามาเขียนไว้เลย
มาเลยค่ะฝากมาเลย
เทคโนโลยีแล้วมันเทคโนโลยี
เอาปากกามาเขียนไว้เดี๋ยวก็จะนั่นอีก
มันเทคโนโลยีแล้ว
อุ้ย มีแต่คนส่งดาวมาเห็นไหม ขอบคุณค่ะเจ็ดสิบห้าดวงดาวแบบนี้ได้บอจ้าได้ค่ะหนึ่งร้อยดวงเจ็ดสิบห้าดวงเจ็ดสิบห้าดวง
เออแบบนี้ถูก
พี่คนดาวดาวเป็นหมื่นแล้วมาไลฟ์เพจหนูเลย
หมื่นสามเอา มันไม่ได้มันต้องไหนบอกว่าจะแบ่งกันไลฟ์
ไม่ไม่
เอาก็นี่ก็เขียนสิใครจะใครส่งมาให้แอนก็ระบุแอนก็พี่จะเขียนให้เอา มันบ่ได้เด้มันหนาข่อยมันบ่มีฟิลเตอร์เจ้าสิมันไล่อีหยัง มันตีเซนั่น
อย่ายุ่มกัน เห็นไหมนี่คนส่งดาวมาเพราะดีเจนั่นนี่
เบิ่งเนี่ยหนึ่งล้านดวงพะนะ ดีเจเดี๋ยวเดี๋ยวโทรขอไปเอามีห้าร้อยดวงด้วย
โทรขอเพลงเหรอ
เห็นไหมเขาส่งคนส่งดาวมาเพราะดีเจนะนี่
ขอบคุณพี่สุขันนะ เอาดีเจพูดไปต่อแบบไปสั่งพลังบวกดู
ขอบคุณขอบคุณดาวหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ดวงด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเพราะว่าอ่าค่าดาวที่มอบให้ก็จะเป็นค่าที่พี่บอยต้องเลี้ยงข้าวหนู แล้วก็ทีมงานนะคะ แล้วก็เป็นค่าที่พักแล้วก็เป็นค่าเอ่อ ขนม
เอาดีเจเขารับโทรศัพท์
เอ้า อยู่นี่ก็โทรหากันค่ะมากคน
โทษ แป๊บนึงด้วยจ้าผู้เบาโทรมา
โอ้
ฮัลโหล ขอเพลงหน่อยครับ
เพลงอย่างอีกจ้า
เพลงสาวจันทร์กลางโกบ
อันโอ้สาจันกังโก จากผู้ใดค่ะ
จากหนุ่มนิรนามครับ
เก้าค่ะ
เป็นอะไร เป็นระยะ
บอกแล้วแล้วอยู่หน้าวิทยุสิเป็นจังซี่เด้สิเป็นเสียงสิเด้
จากจากหนุ่มนินะนิรนามครับ
อันอันโทษนะจ้าอ้ายอ้ายอ้ายถอยออกจากลำโพงเนี่ยนิดนึงนะจ้า มัน
ฮัลโหล
จ้า
ได้บ่ครับสาวจันทร์ข้างโกบมัน
ฝากให้ผู้ใดค่ะฝากให้ผู้ใด
อ่าฝากให้สาวพรคือเขานั่นแหละครับ
โอ้ยก็สิคิดฮอดกันคักเนาะ
โอ้นั่นเด้ขอเพลงสาวพรเนี่ย
เอาเนี่ยสรุป
นั่งไห้นั่งไห้ใต้กกเป่าไหมครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เด้อ
ครับจุบจุบ
ค่ะ เอา
อืมมักดีเจหรือว่ามามักมาอยากข่าวขอเพลงให้ผู้สาวแล้วนี่
บ่แม่นแล้ว ป้าเบานิรนามมื้อนี้สาวพรคือถือคนขอเพลงให้หลายแท้
<laughs>
เทิงหัวหน้าผู้เบาแนวเทิงชายนิรนามนะคะ สาวพรเป็นตางามอยู่เด้อเนาะ
อาร์ต
จริงก็คือมาว่าอันปลากันปลาอันลุงกำ ไปกับไปนี่อยู่
เออ
อืม
เอาบ่มีปัญญาดิ
จาก จากจากผู้สาวเลี้ยงงัว
ดีเจจัง
เอาหนูจากเพลงสตริงเลยพี่
เอาที เอาลองจับเพลงสตริงดูเอา สตริงมันเป็นยังไงเพลงไหนอัน
เอา
หมอเพลงพาราพลนี่มันเป็นสตริงบ่
บ่แม่น บ่แม่น คือต้องมาแปลไทยเป็นไทยอีกบ่หรือแบบใด
หมอเพลงพาราพลนี่เป็นสตริงบ่
สติง
เจ
แม่งกันโลดหนาวนะอย่าหยุมกันลูกบ้านสิตายขอบคุณค่ะ ขอบคุณยายอ้อย
รุ่น รุ่น
สองหมื่นห้าหารหารสอง
รุ่นไอต้อง ต้อง ดอนา
วิเก่ามาก
เนี่ย นี่ดู
ทันไหม
ฉันว่าตายไปผู้หนึ่งเหล่าแม่นบ่
นี่นี่
รุ่นในบอยว่าแม่นนั่นคริสติน่าอากีล่าถูกบอก
โอ้ย มงจากดอก
รู้จัก รู้จักมาชาวัฒนพานิชไหม
ผมจากตะเย็นกีดพรเทวี
เดี๋ยวจุงลุยไล่บอก
เออ
จากสปปลาวรักแอนบอยขอบคุณค่ะ
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ